อ่าไหนๆก็ถือแล้วก็หนีบหน่อยแล้วก่อนจบไลฟ์หน่อย
ใช่ครับ
เอ๊ะเออ
ไป
เออ
แจกกันไว้
อืมอ่ะ
อ่ะฝากของตัวเองหน่อยครับ ทั้งวันขายบัตรแล้วก็วัน
ครับผมก็ GMMTV Fan Day in Bangkok สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็กดบัตรแล้วจะกดบัตรนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับตามเวลาที่ได้ได้กล่าวไปนะครับ ซึ่งคู่ของผมเองนะครับก็จะกดบัตรเวลา สิบเอ็ดโมงตรงนะครับ ส่วนของน้องบุญน้องเปรมนะครับก็จะกดบัตรเวลาบ่ายโมงตรงนะครับผมทาง
ครับผม
Thai Ticket Major นะครับ ซึ่งนอกจากบัตรทางบัตร บัตรบัตรที่จะไปเข้าไป
วันวันกาว
On ground อ่า
ดูในในคอนเสิร์ตเนี่ยก็ยังมีบัตรทาง live streaming ด้วยนะครับสำหรับ
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
คนที่ไม่สามารถเดินทางมาที่ยูเนียนได้นะครับในวันนั้นนะครับ
ใช่
ใช่
ซึ่งงานก็จะจัดวันทั้งสองวันนะครับ วันที่ สามสิบ เวลาบ่ายโมงก็จะเป็นวินนี่สตางแล้วก็รอบหนึ่งทุ่มก็จะเป็นจิมมี่ซีนะครับ ส่วนอีกวันหนึ่งวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ
ใช่ครับผม
ก็จะเป็นบ่ายโมงเป็นมิวเลิฟนะครับส่วนทุ่มหนึ่งจะเป็นบุญเปรมนะครับผม
ผม ปุ่นเปรม ใช่ครับ
อวยพรหน่อยให้แฟนๆกดบัตรได้ทัน แล้วก็ได้ที่ที่แบบอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
อวยพรอย่างนั้นเหรอ
อ้าวอวยพรอย่างนั้นเหรอ
เหรอ
ก็ขอให้ได้ขอให้โดน
เอออาสาธุไปด้วยนะ
อ่า ขอให้ได้ขอให้โดน ครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้
ประมาณนี้
อ่ะของบุญเปรมล่ะ
เดี๋ยวจะให้อวยพรเนี่ยแล้วเกรงไปหมดแล้วนะ
อวย อวยพรให้แฟนๆกดบัตรได้ทันในที่ที่ตัวเองอยากได้หน่อยครับ แล้วก็ชวนชวนให้มาเจอกันเยอะๆ
ครับผมก็
ครับผมก็
ครับ ครับเอาหน่อยครับเป็นไป
อ่าครับผมก็ขออวยพรให้แฟนๆที่อยากกดบัตรก็สามารถกดบัตรได้ตามที่ตัวเองที่ที่นั่งที่ตัวเองต้องการสมมติอยากได้หน้าสุดก็ขอให้หน้าหน้าติดเวทีไปเลย
ครับ
ยัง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 อยู่อยู่
ยัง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 
หน้านำมือจับกันอีกแล้ว
เอ้ย เฮ้ยน้องซีพี่ไม่ชวนน้องไปกินส้มตำแล้ว
น้อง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 พี่ถาชอบอ๋อ
โดนพี่โดน อย่า
ได้ไหม
อย่า
ช็อตนี้พูดว่าดี
อย่าไปแกล้งอย่าไปแกล้ง
ชอบ
เดี๋ยวเราโดนเยอะเกินไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สุดนี้
อ่ะอวยพรต่อฮะต่อมีอีกนะ
ครับผมก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนในวันที่ หนึ่งธันวาคมนี้นะครับผมรวมถึง ในกล้องหน่อยอ่ารวมถึงได้ไปเจอแฟนๆที่ตัวเองชื่นเอ้ยไม่ใช่ไปเจอศิลปินตัวเองชื่นชอบด้วยครับผมฝากด้วยนะครับ
ได้ครับผม
อ่ะพี่บุญมีอะไรส่งท้ายอ่ะ
ครับ อาอายุวันโนสุขังพลังนะฮะสาธุ
โอเคนะยังไงไปเจอกันได้อะกับ GMMTV Fan Day in Bangkok สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมไงวันนี้ขอบคุณทั้งสองคู่มากนะครับจิมมี่ซีและบุญเปร
ครับผม ขอบคุณคร
ขอบัคุณ
บ
ม
ครับ
อ่ะอันนี้
ขอบคุณที่ดูอะไรฮะยัง
สามารถยะยัง
ยังยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบไลฟ์ด้วยนะครับพวกเราไปแล้วครับบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย